เนาะ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลคือเก่าครับพี่น้อง เอาสามสิบกีบสะดุ้งน้ำฮ้อนนะครับมาฝากพี่น้อง โดนแล้วนะครับที่บ่ได้เอามานะครับเนาะรอบนี้ก็เลยเอามาฝากพี่น้องเนี่ย ผักหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าหันบ่ได้ <laughs> คือจะกินบ่เบิดดอกนะครับแต่ว่าเอามารวมๆกันให้มันได้หลายสิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแก้วจ่ากวาง แก้วเพียพี่น้องครับพูน แขนดีครับ เนาะพี่น้องมามามาพี่น้องมามามา จะเป็นประเภทแบบนี่นะ ฝูงบินนี่สิมาดีคักเด้พี่น้อง บ่ต้องห่วง มันสิกรุบๆนะครับคันเฮาพี่พี่น้องคันไปเอาไปลวกแน่เนาะ มันสิหยำปุ๊บกับปุ๊บกับปุ๊บกับโลดตัวครับ <laughs> ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นมักหยำแบบจากขวงน้อยๆหยำแบบกรุบกับกรุบกับขาดง่ายครับ จ่ากวางเอาไฟมาล่อไว้ ใส่ได้ประมาณหนึ่งครับ บ่เต็มร้อย ดีก็บ่มีเนาะครับ อืม แบง เอาแบบเป็นผืนเนาะ อืม อืม คือจังบ่ไปใส่ อันนี้เป็นผักเม็กพี่น้อง กับ ลาบ แจ่ว ป่น เบิดเท่านั้น สีกแน่เนาะพี่น้อง จักหน่อย เอา เบิ้ง <laughs> มาบัม สามสิบกีบบางหม่องมันก็บ่ขายให้หลายปานนี้เลยครับพี่น้อง มันให้เป็นบางส่วน อืม จากกวางได้น้ำเจ้าประจำ ก็เลยได้มาประมาณหนึ่ง อืม เอามันเบิดเลย อืม เออ ตัดเบิ่งเนาะ โอ้ไกลๆเขาเจ้าซ้อมยิงปืนนะพี่น้องดังปงเป่งปงเป่งไกลๆ คิดพ่อเนาะพี่น้องก็เลยเอา <laughs> ไปตลาดเช้าครับ <laughs> จากกงไปตลาดเช้าพี่น้องก็เลย ไปพ่อก็เลยเอามามัดจักหน่อยนะ อืม ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ลมมันเย็นเนาะ เบิ่ง อืม มามาพี่น้องมา สามสิบกีบ เงียบดีว่ะพี่น้อง จากกวงว่าเบิดตัวนั้นนะ <laughs> คือนี่ สมัยจากวงเฮ็ดเก็บใหม่ๆ บ่เว้ย เสียงเครื่องตัดหญ้าเครื่องหยังหลายอย่างพี่น้อง ออกจากพื้นที่นั้นมากับ โดนละครับท้ายตะหม่องนี่หม่องเดียวเนาะ มัน ต้องบอกว่าเปรียบเสมือน เปรียบเสมือน บ้านหลังใหม่จากกวงจากกวงมาถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งซื่อนี่ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ปิดพี่น้องมีรถไหลเข้ามาบ่ มีแต่หม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเท่านั้นพี่น้องครับจังเข้ามาฮอดหม่องนี้เนาะพี่น้อง จนได้มาถ่ายเท่าทุกมื้อนี้ก็อยู่แต่หม่องเก่าพี่น้องไปหม่องอื่นบ่ได้นะครับเพราะว่ามันพื้นที่มันบ่เอื้ออำนวยนะครับความสงบมันบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องครับ คงสิพอไว้ซ้ำนี่แหละครับสามสิบกีบลวกสะดุ้งน้ำฮ้อนเนี่ยยำกรุบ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 เนี่ย กินไปเว้าไปแน่บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ นะแจ่วขมๆเอามาฝากพี่ตอนน้องทุกๆท่านนะครับจากกวงขอบพระคุณหลายๆนะครับ ที่คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้กับจากกวงทางเพจทาง YouTube ทาง TikTok ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามจากกวงตั้งแต่แรกๆเท่าเดียวนี้นะครับพี่น้องครับตลอดระยะเวลาประมาณสี่ปีนะครับโดยประมาณที่จากกวงเฮ็ดช่องมานะครับเนาะ นะก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับนะก็ต้องบอกพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปจากกวงตลอดนะครับจากกวง บ่รับเว็บพนันนะครับต้องบอกจังซี่ล่ะพี่น้องจากกวงบ่รับเว็บพนันตั้งแต่แรกๆเท่าเดี๋ยวนี้ก็บ่มี แนวทางสิรับเลยล่ะพี่น้องครับเนาะก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องคันเห็นมันขึ้นมาในช่องของจากกวงนะครับบ่แม่นจากกวงเด้อครับพี่น้องจากกวงบ่สนับสนุนนะครับจากกวงบ่รับ ทุกๆกรณีนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้การติดตามจากกวงพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ